ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ ในหน่วยการเรียนรู้ ผีเสื้อแสนสวยค่ะ พี่นักศึกษาก็มีหัวข้อมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันดังนี้นะคะ
รูปร่างลักษณะของผีเสื้อ พี่นักศึกษามีรูปผีเสื้อมาให้เด็กๆลองสังเกตกันด้วยนะคะ เด็กๆลองสังเกตผีเสื้อที่พี่นักศึกษานำมาประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ ลักษณะเป็นอย่างไร ผีเสื้อที่พี่นักศึกษานำมาประกอบไปด้วย ส่วนที่1คือปีกค่ะ ส่วนที่2คือหนวดค่ะเด็กๆ ส่วนที่3คือลำตัวค่ะ ส่วนที่4คือดวงตา ส่วนที่5คือปากค่ะ และส่วนที่6คือขานะคะเด็กๆ และทั้งหมดนี้คือส่วนประกอบของผีเสื้อนะคะ เด็กๆคะ แต่ละส่วนก็มีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ต่อไปนะคะ เรามารู้จักชนิดของผีเสื้อกันนะคะเด็กๆ ชนิดแรกก็คือผีเสื้อกลางวัน และชนิดที่2ก็คือผีเสื้อกลางคืนนะคะ ผีเสื้อ2ชนิดนี้เป็นผีเสื้อเหมือนกัน แต่ลักษณะรูปร่างจะแตกต่างกันออกไปนะคะเด็กๆ เดี๋ยวพี่นักศึกษาจะพาเด็กๆไปรู้จักลักษณะความแตกต่างของผีเสื้อกลางวัน และผีเสื้อกลางคืนกันนะคะ ผีเสื้อกลางวันจะมีสีสันสดใสสวยงาม จะมีหลากหลายสีมากมายเลยค่ะเด็กๆ เช่น สีเหลือง สีขาว สีแดง สีส้ม หรือแม้แต่สีดำก็มีนะคะ ปากของผีเสื้อกลางวันจะมีลักษณะเป็นงวง ลำตัวเรียวยาว ปลายของหนวดพองโต คล้ายกระบองนะคะ ออกหากินในเวลากลางวันค่ะเด็กๆ ต่อไปคือผีเสื้อกลางคืนนะคะ จะไม่มีลวดลายเหมือนผีเสื้อกลางวันนะคะ จะมีสีน้ำตาล ลวดลายไม่เด่นชัดนะคะ ออกหากินในเวลากลางคืน ลำตัวอ้วน สั้น มีขนปกคลุมมากเป็นเส้นยาว แล้วก็มีหนวด มีรูปร่างหลากหลายเลยค่ะเด็กๆ เช่น คล้ายเส้นด้าย รูปพันหวี หรือแบบพู่ขนนกนะคะเด็กๆ
2. ที่อยู่อาศัยของผีเสื้อ ผีเสื้อนะคะ จะอาศัยอยู่บริเวณใบไม้ ต้นไม้ และในอากาศ และตรงไหนที่ผีเสื้ออาศัยอยู่นะคะ แสดงว่าที่ตรงนั้นอุดมสมบูรณ์ค่ะเด็กๆ
อาหารของผีเสื้อ ธรรมชาติของผีเสื้อ ผีเสื้อพบเห็นอยู่ทุกหนทุกแห่ง ผีเสื้อเป็นสัตว์ที่สวยงาม อาหารของผีเสื้อคือ น้ำหวานจากเกสรดอกไม้ค่ะ ถ้าเด็กๆอยากจะเห็นผีเสื้อนะคะ เด็กๆก็ต้องทำยังไงคะ ใช่ค่ะ ปลูกดอกไม้เยอะๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวผีเสื้อก็จะมากินน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ของเด็กๆค่ะ
วงจรชีวิตของผีเสื้อ ขั้นที่หนึ่งไข่ ผีเสื้อจะออกลูกเป็นไข่ จะวางไข่อยู่บนใบไม้ และจะมีไข่หลายๆฟอง ขั้นที่สอง หนอน เมื่อไข่ของผีเสื้อฟักออกมาก็จะเป็นเจ้าหนอนตัวเล็กๆ หนอนก็จะกินใบไม้เป็นอาหารนะคะ ขั้นที่สามดักแด้ เมื่อหนอนกินใบไม้จนเติบโต เมื่อถึงเวลาเจ้าหนอนก็จะชักใยมาห่อหุ้มตัว เรียกว่าดักแด้นั่นเองค่ะ ขั้นที่สี่ผีเสื้อ เมื่อเวลาผ่านไป ผีเสื้อก็จะออกมาจากดักแด้ กลายเป็นผีเสื้อแสนสวยอย่างที่เราเห็นกันนั่นเองค่ะเด็กๆ สรุปวงจรชีวิตของผีเสื้อ จะมีไข่ หนอน ดักแด้ แล้วก็ผีเสื้อนะคะ
และโทษของผีเสื้อ ผีเสื้อเป็นแมลงที่มีทั้งประโยชน์และโทษนะคะ ประโยชน์ก็คือให้ความสวยงาม ช่วยผสมเกสรดอกไม้ ส่วนโทษของผีเสื้อนะคะเด็กๆ ผีเสื้อบางชนิดหากเราไปโดนหรือสัมผัสเข้านะคะ บางคนอาจจะมีอาการแพ้ได้ค่ะ อาจจะคัน อาจจะปวดหรือบวมได้นะคะ เพราะฉะนั้นทางที่ดีนะคะเด็กๆ เราอย่าไปสัมผัสผีเสื้อเป็นการดีที่สุดค่ะเด็กๆ ปล่อยให้ผีเสื้อโบยบินอย่างสวยงามดีกว่านะคะ
ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับผีเสื้อ ผีเสื้อนะคะมีหลากหลายชนิด แต่ละชนิดจะมีสีที่แตกต่างกันออกไปนะคะ จะมีหนวด ตา ปีก ลำตัว และมีขา โดยผีเสื้อจะอาศัยอยู่ตามใบไม้ ต้นไม้ และในอากาศนะคะ เด็กๆสามารถสังเกตได้ว่า ที่ใดที่มีผีเสื้ออาศัยอยู่นั้น ที่นั้นจะเป็นที่อุดมสมบูรณ์ ในส่วนของอาหารของผีเสื้อนั้นก็คือ น้ำหวานจากเกสรดอกไม้นั่นเอง โดยผีเสื้อนะคะยังช่วยในการผสมเกสรดอกไม้อีกด้วยนะคะ
และสำหรับวันนี้นะคะ พี่นักศึกษาก็มีความรู้มาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย